สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Chef Table ครับ
สุขภาพดีสร้างได้ค่ะ
เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมง่ายๆ อร่อยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหารเกี่ยวกับอะไรดีเอ่ยนะ
นี่ อาหารเกี่ยวกับการชะลอวัยชรานั่นเองนะคะ
ชะลอวัยชรา โอ
ไอ้
้ ยท่านผู้ชม อาหารชะลอวัยชรา เอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลย
ก็อืม บำรุงร่างกายหน่อยแบบ
อาหารชะลอความแก่นั่นเอง
นั่นเอง
นะแก่ในที่นี้เนี่ย
เป็นไงคะ
ก็แก่ด้วยด้วยอายุ
ยังไม่ถึง แซวเล่น
หรือหรือร่างกายเราเรา ทำงานหนัก
ถูกต้อง
นะครับบางคนอาจจะทำงานหนักตั้งแต่เด็กอย่างเชฟทำงานหนักตั้งแต่เด็กใช้แรงงานตั้งแต่เด็กเงี้ย
อ่ะ นะออกตัวเลยนะคะเชฟ
นะ
<laughs> โอเคค่ะ
เหมือนก็ร่างกายก็ ใช้เยอะมันก็ต้อง
ใช่ใช้ร่างกายหนักนั่นเองใช่ไหมคะ
มันก็ต้องใช้กินอะไรที่บำรุง
บำรุงเมื่อเราใช้เยอะเราก็ต้องบำรุงด้วยอือฮึ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าต้องต้องต้อง ต้องเข้าใจนิดนึง
ค่ะ
สมัยเด็กๆช่วงเด็กๆเราอาจจะไม่ชอบกินอย่างนี้
อ่าใช่นี่ไม่ชอบเลยไม่อร่อย
พอโตขึ้นมา พอโตขึ้นมาเริ่มกินเป็นนะ
อ่ะมันจะกินเป็นไปเองใช่ไหมคะ
ใช่พอ พอเด็กๆไม่ชอบแบบนี้โตขึ้นมาเริ่มกินเป็นแล้ว
อ่าทานได้ไปเองซะอย่างนั้น
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็วัฒนวิวัฒนาการ
ค่ะ ในการรับประทานอาหารก็เป็นไปตาม
ในในร่างกายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับก็ปรับตัวเข้าไปแต่แน่นอนครับท่านผู้ชม
อ่าค่ะ
การรับประทานอาหารนั้นนอกจากจะรับประทานครบห้าหมู่ทุกครั้ง
อือฮึ
อาหารที่มีประโยชน์เราก็คุยกันทุกทุกทุกครั้งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่มีอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งเขามีการสำรวจทั่วโลกเลยว่าอาหาร ที่คนฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
raw food
raw food
นะครับคืออาหาร raw food เนี่ยเป็นอาหารที่ไม่ใช่เป็นอาหารดิบอย่างเดียวนะครับแต่เป็นอาหารที่ปรุง
ค่ะ
ปรุงน้อยที่สุด
อ่าผ่านการปรุงน้อยที่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่บางอย่างก็ไม่ได้ปรุงเลยอย่างสลัดอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ
ค่ะ อืมก็แบบ fresh fresh อืม
ก็เป็น raw food เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือเวลาปรุงอาหารนะท่านผู้ชมบางครั้งการใช้อุณหภูมิเยอะเกินไป
ก็อาจจะทำให้คุณค่าอาหารนั้นลดลงใช่ไหม
วิตามินในอาหารนะครับหรือแร่ธาตุในอาหารเนี่ยก็สูญเสียไปด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าทานอะไรที่
ค่ะ
ปรุงน้อยที่สุดหรือ
จะดีกว่า
จะดีกว่าแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันว่า
ค่ะ
อาหารที่อย่าทานอาหารอะไรที่ปรุงเยอะเกินไปหรือหลายขั้นตอนเกินไป
อืม เพราะว่าอาจจะไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม
นะครับ ใช่ไม่มีประโยชน์เลยสมมุติว่าโอ้โหจะต้ม
เหมือนทานเข้าไปเราคิดว่าผักนี้มีประโยชน์
ต้มแล้วก็ไปย่างไปไปทอดอีกอะไรเงี้ยมันหมดแล้วสารอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยหมดไปแล้วฉะนั้นทานอาหารเราจะสังเกตว่าคนโบราณทำไม
หมดแล้ว ค่ะ อืม
อายุยืนกัน
อ่าสุขภาพแข็งแรงใช่ไหม
ท่านทานอาหารที่แบบปรุงธรรมดา
ค่ะ
อาหารจากพื้นบ้านของสดเด็ดผักมากิน
ปลูกเองบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เลือกทานสิ่งที่เราชอบด้วย
ค่ะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานนะครับโดยเฉพาะอาหาร
อือฮึ
เวลาชะลอความแก่นั้นก็ก็จะเหมือนกัน คนเวลาโตขึ้นมาปั๊บก็ต้องการอาหารให้โตขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถูกต้อง
พอช่วงที่จะแก่มาก็ต้องระวังนิดนึงว่า
อืมก็ต้องลดอะไรลงบ้างเพิ่มอะไรขึ้นหน่อยเงี้ย
ใช่เพิ่มอะไรลงบ้างโดยเฉพาะ ช่วงชะลอความแก่เนี่ยอะไรที่ต้องเพิ่มขึ้นมาเยอะๆคืออะไรไหมครับ
พวกกากใยอะไรอย่างเงี้ยนะแคลเซียมอ่าถูกต้องค่ะ
แคลเซียม อ่าสำคัญมากเห็นไหมโดยเฉพาะผู้หญิงจำไว้เลยนะถ้าเกิดถึงสี่สิบเมื่อไหร่
ไม่ค่ะหนูก็ยังเด็กตลอดเวลา
<laughs> สี่สิบเมื่อไหร่ก็ต้องกินแคลเซียมเข้าไปนะครับเพราะนั้นสำคัญมากวันนี้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ผมก็จะมีเมนูที่เกี่ยวข้องในเรื่องของสารอาหารต่างๆ
อือฮึ
ที่
ที่จะชะลอ
ที่จะรอหรือไม่ก็ทำให้ให้หนุ่มอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานี่
อ่ากับพี่กับหนุ่ม
เอาละครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเรามีทั้งสามเมนูเช่นเคยมาฝากท่านผู้ชมนะครับแต่จะเป็นเมนูอะไรเราไปพบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ